น้องตองเป็นเด็กดี น่ารักจิตใจดี ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปค่ะ เดี๋ยวก็ตอนนี้เขาก็อายุสิบ สิบสองแล้วมั้ง หรือสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ยแหละ จะประมาณนั้นแหละ ประมาณ ประมาณ หรือว่าเก้าขวบ สิบขวบก็ไม่รู้ แต่มันคงไม่ใช่เก้านะ ประมาณสิบสองแน่ๆเลย เขาก็ยัง เขาก็น่ารักแล้วเด็กๆ หน้าตาเขาสวยนะ นะ สายเดี่ยวนะ นะ คุณภาษาอังกฤษนะ ขอบคุณมาก เดี๋ยวเขาก็โตโต พ่อ พ่อเขานะฮะ เป็น เอ่อ ผู้ชายเลี้ยงเดี่ยวนะ ก็ของธรรมดาเขาก็ต้องดูแลลูกให้เป็นอย่างดี แล้วก็อยู่ใน เอ่อ การปกครองของเขานะคะ นะ ผู้ใหญ่ใจดีคงนึกถึงตอนที่ตัวเองเป็นเด็กและขาดแคลน มาก่อนเลยเมตตาน้องตรองค่ะ เออ ใช่แล้ว ใช่ฮะ เขาอาจจะ เอ่อ มี และอีกอย่างเขามีด้วยนะฮะ มี เขามีจนไม่รู้จะมียังไงแล้ว เขาก็เลยเผื่อแผ่ให้คนอื่นนะคะ และอีกอย่าง เอ่อ เอ่อ ลุงหว่างก็มีที่ด้วยนะฮะ ที่ที่สวยงามนะคะ ที่สวยงาม แล้วก็บรรยากาศก็ดีนะฮะ ข้างหลังเป็นภูเหล็กไฟนะคะ นะคะ สวยฮะ ภูเขาสวยงามนะคะ นะ ได้เครดิตจากช่อง คุณชัยชัยชาแนลนะฮะ นะ นะ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
ทีนี้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะขอเอ่ยชื่อเลยแล้วกัน พี่ตุ๊กอังกฤษ นะครับพี่ตุ๊กอังกฤษบอกว่ามันรับลุงหว่างกับน้องตองแล้ว ให้ลุงหว่างพี่ตุ๊กอยากเห็นตำแหน่งพื้นที่โดยรอบในตรงที่บอกว่าพี่ตุ๊กบอกว่าจะมาสร้างบ้านให้น้องตอง นะแล้วลุงหว่างล่ะ <laughs> ลุงหว่างก็ดูแลน้องตองนะครับพี่ตุ๊กจะทำบ้านให้ลุงหว่างอ่าลุงหว่างกับน้องตองอยู่พี่ตุ๊กก็เลยบอกว่าอยากเห็นพื้นที่นะครับว่าถ้าผมมาแล้วเนี่ยช่วยรบกะรบกวนนะครับ ถ่ายบริเวณที่จะอ่าที่จะทำบ้านให้ให้ให้พี่ตุ๊กอังกฤษเนี่ยได้เห็นหน่อย นะครับ อันนี้เป็นภูเหล็กไฟ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นภูเหล็กไฟหมดเลยเป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะครับยาวเลยนะ ตรงนี้ผมจะให้ดู เอฟ ซี ตรงนี้ครับนะที่ตุ๊กที่พี่ตุ๊กบอกว่าอยากเห็นก็คือ ผมถามลุงหว่างแล้ว นี่ครับนี่ตรงนี้นะครับนี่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 ตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยมันจะมีกระท่อมเป็นเถียงนาเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ตรงนี้นะ แล้วเลยไปอีกนิดนึงนะครับเลยเลยป่าตรงนี้เข้าไปนิดนึงก่อนจะถึงเอ่อตรงแถวแถวป่ากล้วยใช่ไหมลุงหว่างอ่าแถวป่ากล้วยใช่ไหมครับมันจะมีป่ากล้วยอยู่แถวนี้ นี่ครับนี่เห็นไหมครับไอ้เถียงอันนี้เถียงนา เลยเถียงนาปุ๊บมันจะมีป่ากล้วยตรงป่ากล้วยบริเวณนั้นแหละครับที่จะทำบ้าน นะครับ นี่ นะครับตรงนี้นะครับนี่ผมจะชี้ให้ดูตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ที่จะทำบ้านนะครับนะฉากหลังเป็นภูเหล็กไฟ นะครับฉากหลังนี่เป็นภูเหล็กไฟตอนนี้โอ้โหบรรยากาศดีมากเลย หน้าหนาวไม่ต้องพูดถึงนะครับที่นี่สุดยอดแล้ว
ครับ
หนาวมากๆ
โอ้ย <laughs> มันมีหมอกเต็มเลยน่ะ
ใช่ ใช่และตรงนี้ก็เป็นทุ่งนา นี่ครับเป็นทุ่งนาล้อมรอบเลย เป็นทุ่งนาแล้วก็มีมีตรงนี้นะครับที่จะทำเป็นบ้านนะครับนะเป็นเถียงนา นะครับเป็นเถียงนาเล็กๆลุงหว่างบอกเป็นเถียงนาของลุงหว่างเองก็จะทำเป็นเอ่อ เป็นบ้านนะครับที่พี่ตุ๊กอังกฤษจะมาสร้างบ้านให้น้องตองก็คือบริเวณตรงนี้เลย นี่ครับบริเวณตรงนี้นะครับ นี่ แต่ผมบอกได้คำเดียวว่าวิวนี่สุดยอดเลยแล้วเห็นพี่ตุ๊กบอกว่าทำนาด้วยตรงไหน
โน่นครับ
โอ้ตรงนี้หมดเลยเหรอ ตรงนี้ด้วยป่ะ
โน่นนะ ไม่ใช่ครับ โอ้
ข้างใน
ครับข้างใน
อ๋อที่เป็นรั้วรั้วไม้เนี่ยเหรอ
ครับครับ
โอ้กี่ไร่นะเนี่ย
เอออันนี้มันก็ของเขานะโน่นของผมหนึ่งสองสามเถอะ
สามล็อกกันเหรอ
ครับสามล็อก
โอ้ก็คือเป็นที่เป็นไม้ไม้ยูคาที่มีลวดหนามล้อมรอบอยู่
ครับ
นะหนึ่งสองสาม สามล็อก
ครับ
อืม โอ้สามล็อกนี่ก็กินได้ทั้งปีเลยมั้งนะ
โอ้ยปีคนเดียว
เพราะว่าอยู่ไม่ค่อยมีใครก็มีแค่ลุงหว่างน้องตองกับคุณยาย
ครับ
นะครับที่อยู่ที่ในจุดนี้แล้วก็ทำนาแต่ผมบอกได้คำเดียวว่าวิวสวยมากนะครับก็ฝากถึงพี่ตุ๊กอังกฤษนะครับเนาะ
ครับ
นี่เห็นแล้วยังครับพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กเห็นวิวโดยรวมหรือยัง นี่ อันนี้เป็นวิวด้านหน้าตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นถนนนะครับไปยังกกอกกกตูมนะครับ ตรงนี้เป็นทุ่งนาล้อมรอบนะครับที่ที่พี่ตุ๊กทำนาก็คือด้านตรงที่เป็นลวดหนามอยู่ นะครับเป็นลวดหนามนี่ นี่ครับเป็นลวดหนามยาวไปเลยนี่ครับลกที่เป็นลวดหนามนะพี่ตุ๊กนะยาวไปอย่างนี้เลยที่ทำนาอยู่ นะครับแล้วก็ตำแหน่งสร้างบ้านนะครับตรงนี้เป็นฉากหลังนี่จะเป็นภูเหล็กไฟ นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เอ่อจะทำบ้าน นะครับตรงนี้นี่นี่ตรงนี้มันจะมีเถียงนาหนึ่งเถียงนามันจะมีเป็นป่ามันป่ายางนะเป็นป่ายางป่ามันแล้วก็ป่ากล้วย นะครับเลยเลยเถียงนาเข้าไปอีกนิดนึงนะครับเลยเถียงนาไปนิดนึงก็จะเป็นที่จะทำบ้านนะครับ